ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง นักกล้าม โกเวครับ รวมช่อง
<laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ Big Muscle Go Away
เบาๆนะเบาๆนะแม่งมีตัวชาร์จอยู่นะ
<laughs> ต้องบอกว่าออกเสียงดังไม่ได้ครับเพื่อนๆตอนนี้น้องๆหมากันมาเพียบเลย
เนี่ยมาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ก็ วันนี้ผมก็มากับเฮียยงนะครับสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ลองให้เพื่อนๆดูหน่อยไม่กัดตูนะกัดกูตบคอหายเลยนะมึง
วันนี้คือเห็นแน่นอนแล้วหมาอยู่หนึ่งตัว
หนึ่งตัวครับ
มีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังเติ้ล
ใช่
เติ้ลขยับนี่แม่งเข้าชาร์จ
ตัวนู้นน่ารักตัวนู้นน่ารักครับตัวนู้นเป็นมิตรไอตัวนี้ไม่ค่อยน่าไว้ใจ
มิดกับพี่เดี๋ยวไม่มิดกับผมไหนบ้า วันนี้คือเราเห็นหมาอยู่สองตัวนี่แน่นอนครับ
<laughs> ตัวนี้น่ารัก
คอนเทนต์เราวันนี้ก็คือพี่วิทย์จะหักคอหมา
หักคอหมาชิบหายเลยเจอคนด่าเลยก็ต้องบอกว่า
สวัสดีครับ
ผมกับเฮียยงวันนี้เรายังมีภารกิจอยู่อย่างนึงครับคืออย่างผมกับเฮียยงนี่ตัวยักษ์ๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยเฮ้ย วันนี้ผมเจอยายดูถูกอ่ะเพื่อนๆยายบอกว่าตัวขนาดนี้ผมเพลินบอกอาสาจะขึ้นมะพร้าวให้ยายบอกมะพร้าวเต็มคอแล้วยายบอกมึงจะขึ้นไปทำบ้าเลยมึงขึ้นได้เหรอขึ้นไม่ไหวหรอกยายบอกเฮ้ยเฮียยง
ว่า ว่า
ยายผมบอกว่าให้เองขึ้นได้ ค่าให้เอง10,000เลยอ่ะ
10,000
ให้ผม10,000เลย
โอเค
ขึ้นต้นหนึ่งได้10,000 2 ต้น 20,000 3 ต้น 30,000อ้าววันนี้ทำได้
ต้นละ10,000เหรอ
ต้นละ10,000ไหวไหมเพื่อนๆว่าผมขึ้นไหวไหมผมหนัก90 กว่าโลเนี่ย เดี๋ยววันนี้เพื่อนๆลองติดตามครับผมกับเฮียยงจะลองขึ้นไปชิงกันดู
ไม่ ผมปีนไม่ได้ผมบอกเลยผมไม่ใช่ลิง
เฮียยง
นี่ตอนนี้ระหว่างที่เราถ่ายเติ้ลกำลังตีซีกับหมาอยู่
ใช่
นี่ตีซีกับน้องหมาอยู่
ไอตัวนี้น้องหมานะตัวนี้น่ารักครับตัวนี้น่ารัก
อันนี้คือแม่มันใช่ไหม
ตัวนู้นตัวพ่อเลย
ไอ้เติ้ลถ้ามึงโดนงับนี่กูไม่รู้นะ
<laughs> ที่ผ่าเลยมึงก้มคอไปหาหมานี่เรียบร้อยใช่ไหมก็ตอนนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนคอยติดตามเชียร์ครับว่าผมจะทำได้ไหมผมเองผมก็ต้องบอกว่าจริงๆไม่ได้ขึ้นต้นมะพร้าวมาตั้งแต่ อายุสัก16-17ได้แล้วแล้วตอนเด็กๆขึ้น
ผมไม่เชื่อครับอาทิตย์ที่แล้วผมยังเห็นพี่ขึ้นอยู่เลยครับ
ก็เพิ่งมาขึ้นเนี่ยเพิ่งรู้ว่าตัวเองยังขึ้นได้อยู่เพราะผมก็ตัวใหญ่ขึ้นมาเยอะไงก็อยากจะลองดูว่าเฮ้ยร่างกายยังแข็งแรงอยู่ไหม
นี่ต้องให้กล้องแพนไปฝั่งนู้นครับ
ลองแพนไปดูต้นมะพร้าวหน่อย
นี่ครับ อันนี้คือ2ต้นนี้ใช่ไหมมีอยู่ 2อันที่เดี๋ยวพี่วิทย์จะ
ใช่ จริงๆ2ต้นนี้ผมกะไว้ทำ challenge ผมกับเฮียยงพอดีเลย
ไม่ ผมจะทำทุกอย่างเหมือนพี่ไม่ได้พี่
เพราะว่าเนี่ยผมต้นหนึ่งเฮียยงต้นหนึ่ง
เนาะเฮียยงเขาชอบคิดว่าพวกเราเหมือนเขาอะ
ไม่ กูไม่เหมือน
บอกเติ้ลทำสิเฮียยงทำสิไม่ถามเลยว่าทำได้ไหม
ที่นี่ต้องบอกว่าเป็นบ้านสวนครับเป็นบ้านสวนของทางบ้านยายนะครับว่าจริงๆแล้วมีผลไม้หลากหลายชนิดเลยถ้าเกิดเดี๋ยวปีหน้าฤดูกาลหน้าเพื่อนๆอยากกินมังคุดทุเรียนนี่ปีหน้าน่าจะออกลูกหลายหลายต้นแล้วเดี๋ยวไงว่าตัดแล้วฝากเพื่อนๆกัน
ไม่ผมชอบเป็นผลไม้แบบว่าพวกต่ำๆพวกสตรอเบอรี่พวกอะไรเงี้ย
พวกนั้นมันไม่ปลูกแถวบ้านเราไม่ได้เนี่ย
นอกจาก2ตัวแล้วโอ้เหี้ยข้างในตึมเลย
เพียบ
ข้างในไม่ออกมาครับมี 2ตัวนี่แหละ
ข้างในไม่ออกมาออกมาแค่2ตัว
ต้นนี้ใช่ไหม
โอ้ยเย็ดโด
พี่จะปีนได้เหรอพี่
มันตรงแนวเลยอ่ะ
อันนี้คือเราต้องบอกก่อนว่าอันนี้เราไม่มีแบบว่าสลิงหรือว่า safety ไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีเลย ไม่มีเลยตรงนี้ต้องบอกว่า
ตกมาก็
ชิบหายเชียว
นั่นแหละครับ
หักอย่างเดียวต้องบอกว่าอันนี้คือต้องบอกว่าต้องเป็นคนที่เคยนะแล้วก็มั่นใจว่าตัวเองทำได้เท่านั้นนะครับ
นี่ไงคนที่เคยกูไม่เคยไงแล้วเอากูมาทำไมเนี่ย
นี่ไงก็จะเคยวันนี้ไง
ผมก็ไม่เคยไง ผมก็ไม่เคยหลายวันแล้วเนี่ย
กู บอกเลยสบายต้นนี้
มันตรงแนวเลย
ต้นนี้
แล้วเดี๋ยวกูจะหยิบมะพร้าวให้ต้นนี้
เอาละเพื่อ10,000ครับเพื่อนๆ
ก็ โอ้แต่ว่ามันเยอะอยู่นะพี่ข้างบน
เยอะเลยลูกนั่นแล้วคราวที่แล้วผมเคยลองไปปีนในครั้งแล้วตอนนั้นนัดทำให้ไอ้มะพร้าวอ่อนที่ยงไง
อ๋อ
ปีนไปปรากฏว่าแตนบานเลยต้นนี้
ต้นนี้แล้วพี่ขึ้นไป
เดี๋ยวคราว
มันมีแตนอยู่ข้างบนแล้วพี่จะ
ก็ต้องรีบโดดลงมาถ้าเกิดเจอ
โดดลงมาเย็ด ไม่ใช่คนแล้ว
รีบสไลด์ให้เร็วสไลด์ให้เร็วที่สุดเพราะว่าแตนสมัยใหม่ต่อยเจ็บมากครับ
มีสมัยใหม่ด้วย
สมัยก่อนมันไม่เจ็บแล้วกันวะ
ไม่แตนสมัยก่อนที่บ้านสวนไงพี่รู้ว่าแตนสมัยก่อนตัวมันเล็กๆแต่สมัยนี้แตนตัวเท่าต่อเฮ้ยแตนสมัยนี้มันต่อยเจ็บมาก
คือตัวเท่าไหร่ตัวเท่านี้ผมไม่เคยเห็นอะตัวเท่านี้
เกือบเท่านิ้วโป้งเราอะ
พี่เอาแตนมาให้เติ้ลมาดูดิไปเอามาให้เติ้ลมาดูตัวดิ
อยากรู้ไหมเดี๋ยวพี่ไปกวนรังมันแล้วให้มันเตาะตามลงมาแล้วก็ต่างคนต่างวิ่ง ฝากกระเป๋าตังค์พี่ไว้
งั้นถ้าตามวิ่งคือตอนนี้กูไม่มั่นใจเลยว่าแตนกับหมาเนี่ยกูจะ
ต่าง
จะ
หนี
โดนอะไรก่อน
ตรงไหนกูเตรียมไปก่อนเลยนะ
เฮียยกเดี๋ยวต้องออกห่างกันนะครับเพราะเดี๋ยวลูกมันจะหล่นลงมาแล้วอันตรายครับเดี๋ยวเฮียยกถอยออกห่างกัน
ได้ครับพี่ไว้ใจผมได้
ต้นด้วยนะเพราะว่าหลบไม่ทันนะเวลากระตุก
โอเคครับเดี๋ยวผมรอ
พ้นแล้วพ้นแล้วพ้นแล้ว
เอาพ้นแล้วเหรอ
แหม
เฮียยงลูกระเบิดยังพ้นเลยนะตรงนั้นอะ
ฮะจริงเหรอ
ประมาณนี้นะไปละพร้อมแล้วนะ
เขาต้องเป็นลิงแน่ๆเลย
คือต้นแม่งสูงมากอ่ะอันนี้ได้ดูพี่บิ๊กจะปีนขึ้นไปถึงยอดแล้วนะครับ หนาวไหม
หนาว
เฮียยงตามขึ้นไปเร็ว
อะไรนะครับ
ตามขึ้นไปเร็ว
ผมให้กำลังใจเขาดีกว่าครับ
10,000อุ้ย ทำไมตัวหนักจังวะ
โคตรโหดอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ อันนี้มาครับผมกำลังเสริมของเรานะครับผมอันนี้ พี่วินมีแตนปะ
ยังไม่เจอครับ
มันนอนอยู่ปะ แล้วมันก็ลงข้างล่างลง น้ำ เฮ้ยเติ้ล อันเนี้ยตรงปลายมันเริ่มงอป่ะ
อุ้ยระวังหัวนะเฮียยงตกหัวแตกกันนะ
อันนี้มันงอใช่ป่ะเมื่อกี้มันตรงอยู่ป่ะพอวิทย์ขึ้นไปแล้วมันงอหรือว่าวิทย์หนักมันก็เลยจะโค่นไปทางนู้นป่ะ
โอ้โหแล้ว มันงอนิดนึงอ่ะพี่
เอามันงออยู่แล้วเหรอ
ใช่มันงอนิดนึงแต่ว่าน้ำหนักเขาเยอะอยู่แล้วด้วยไง ชีวิตพอแล้วมั้ง
เออพอแล้วมั้ง โอ้โห
วิเล่ลุยได้แล้วเว้ย10,000เว้ย
ก็ทำได้เลยเนี่ย
โอ้ไม่น่าเชื่อนะว่าเขาทำได้
สุดจัดประหลัดขิก ดูดิมึงควรจะถ่ายพี่ตอนลงดิมึงถ่ายอะไรกู นี่ครับเอามาดูนี้ตอนลงครับ โหดจริง โอ้
โอ้ย
อันนี้คือพี่วิทย์เอาลงมาแบบหลายลูกเหมือนกันแต่ลูกที่ผมเห็นแล้วจะชัวร์คืออยู่ตรงนู้นนะเต้น
ครับผม ไปไหน
ได้แค่ลูกหนึ่งอยู่ตรงนู้น
อุ้ย
อันนั้นคือมันลงมาแล้วมันลงน้ำไปหมดเลยพี่
ไปไหนแล้ววะ
ผมก็ตกลงนู้นไงต้องบอกว่า หนักขึ้นเยอะเลยคือตัวเราหนักขึ้นเยอะครับ ยากยากคนนี้ก็ มัน ได้ต้นเฮ้ยมา ไม่เอาที่เจคอบ
เริ่มไม่ปลอดภัยแล้วเฮียยง
ใช่เมื่อกี้คือกูจะเดินไปหยิบลูกมะพร้าวอะไรอย่างงี้เออช่างมันเถอะ
เจคอบตามไป <laughs> ก็วันนี้ก็ประสบความสำเร็จผมคงเอาแค่ต้นเดียวเหนื่อยจริงๆครับเฮียยง
เหนื่อยไหม
โคตรเหนื่อยแล้วอันตราย มันรู้สึกมันล็อกต้นไม่ค่อยอยู่
ต้องให้เฮียยงขึ้นแล้วล่ะ
ไม่ นี่เห็นต้นนี้ไหม
นะ โอ้ต้นนั้นจะเตี้ยไปไหมอันนี้มะพร้าวน้ำหอมเฮียยงอันนี้ต้องบอกมะพร้าวแกงลูกใหญ่
อันนี้เขาเอาไว้ใช้ทำอะไรเป็น
ไอ้คันกะทิครับมะพร้าวแกงผมสังเกตดูผมเอามาลูกแดงๆเลย
คั้นกะทิอ๋อ
ไอ้ลูกแดงเนี่ยมี FC หลายๆคนบอกให้ต่อย ต่อยได้แต่ไม่แตก
อืม
เพราะว่ากะลาข้างในมันสีดำแข็งละ
อ๋อ
อันนี้คือต่อยไม่แตกนะครับต่อนอกจากว่า ค้อนปอนสัก15 ปอนด์อาจจะทุบแตกอยู่
โอ้โหดจัด
อ๋อวันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่เคยทำมานานแล้วคือตั้งแต่สมัยเด็กๆก็วันนี้ทำสำเร็จเนาะเดี๋ยวเราไปรับภารกิจ10,000กันกับยายผมเดี๋ยวตามไปครับเพื่อนๆเย้เอา10,000เดียวพอแล้ว
เย้ได้10,000 แล้ว เอ๊
เราทำอะไรบ้างเรา
เอาให้กูให้กำลังใจไง
เออ
ดูนี่
โอ้
เต้าแหก ต่อยต้นกล้วยไม่ได้แผลเลยไอ้นี่กูได้แผลนี่ไง
โหดจิต
แม่ง
โหดจัง
ต้นมันคมเดี๋ยวขอบเอ้ยไปปะ เพื่อนๆครับนี่ผมทำลายคำสบประมาทของยายผมได้แล้วยายผมบอกว่ามึงตัวเบ้อเร่อเบ้อร่ามึงขึ้นไม่ไหวแน่มะพร้าวผมขึ้นไปบนยอดแล้วก็เอาลูกมาหลายลูกเลยถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูคลิปนะอันนี้คือเป็นลูกที่ผมเอามาเป็นพยานหลักฐานเดี๋ยวยายผมเบี้ยวผมไม่ใช่อะไรหรอกต้นละ10,000นะเพื่อนๆแต่ว่าคือถ้าผมจะขึ้นอีกต้นหนึ่งก็ผมรู้สึกว่าตัวเองคงไม่ไหวแล้วคือเริ่มหมดแรงแล้วถือว่าหนักแรงทีเดียวว่าตัวผมหนักมากก็วันนี้นี่ครับ1ลูก 10,000 เพื่อนๆตามมาผมไปขอตังค์จากยายก่อนแอนนี่ยายผมมานี่แล้วเพื่อนๆตามมาครับ สวัสดีครับยาย
เออโชค
แหมผมได้ผมขึ้นได้ยาย
เออขึ้นได้ให้10,000
นะ ยายต้องไม่เบี้ยวนะ
เออตัวจะควายขึ้นไหวอ่ะ เออ
เห็นไหม
เอาขึ้นได้ให้10,000
ยายบอกผมตัวมาเลยนี่ผมได้แล้ว
ให้ 10,000เอาขึ้นได้เอา
ผม อ่ะ10,000นะยาย
เออให้10,000
โอ้ยขอบคุณครับ
เอา
นี่ครับเพื่อนๆได้แล้ว
เออ
เอ้ยเดี๋ยวยายอย่าไปนะยายอย่าไปไหนนะ
อืม
เดี๋ยวผมนับก่อนนี่1 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 60,000 70,000 กีบ 80,000 ยายมี 80,000 กีบเอง
เออ
มันหายไปไหน 20,000 กีบ
นับผิดนะมั้ง
เดี๋ยวนับใหม่
นับผิดหรือเปล่า
10,000 20,000ใช่ป่าวยาย
เออ
ไม่ใช่ครับนี่ครับ 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 10,000เย้
เออ
ขอบคุณครับยาย
เออตัวยังหมีควายขึ้นได้ด้วย
ได้ต้นเดียวครับบอกเลยยายคือผมเคยขึ้นตอนเด็กๆไงยายก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะขึ้นไหวเฮ้ยแต่ตอนนี้ก็ปรากฏว่าคือความแข็งแรงของผมมันก็ถือว่าแข็งแรงในระดับความพร้อมสมบูรณ์นะครับแต่ว่าน้ำหนักตัวเยอะก็คือขึ้นได้ต้นเดียวอีกอย่างหนึ่งต้นลื่นมาก
อืม
ลื่นมากแล้วก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับทำตามเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้ต้องมีชุดที่พร้อมแล้วก็ร่างกายที่แข็งแรงวันนี้ก็ขอบคุณยายมากครับสำหรับค่าขนม
เอาโชคดีเออ
<laughs> วันนี้ผมไม่รบกวนยายแล้วขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมไปแล้วกลับแล้วยาย
แต่เออ
ไปกันครับน้องๆเดี๋ยวเราไปกินยายผมขออีโต้หน่อยได้ไหม นี่มีทำสวนยายผม แก้วหน้ามา กลับบ้าน
ไปแล้วครับยาย
เออเออโชคดี
มา วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆแล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปนะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรกันแล้วก็ผมจะไปทำ challenge อะไรกับช่องไหนนะครับคอยติดตามครับรับรองว่าสนุกมันฮาผมจะพยายามเพิ่มคอนเทนต์ที่มีสาระแล้วก็ความสนุกสนานเข้าไปให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆหวังว่าวันนี้จะได้สาระและความบันเทิงนะครับฝากติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายเดี๋ยวผมกินน้ำกินเนื้อครับ ส่วนอันนี้ค่าอาหารกลางวัน